ก่อนจะไปรับชมเนื้อหาหลักในคลิปกันนะครับผมตอนนี้ทาง ArenaBreakout ได้มีกิจกรรมลงคลิปชิงเงินล้านนะครับเพราะทาง ArenaBreakout จะมอบของขวัญปีใหม่ให้กับผู้เล่นทั้งหลายนะครับที่ไม่เคยเซ็นสัญญากับทาง ArenaBreakout มาก่อนเลย ชิงเงินรางวัลมูลค่ามากกว่า 1 ล้านบาทนั่นเองนะครับผมด้วยกฎกติกาง่ายๆ เพียง 1 ลงคลิป ArenaBreakout พร้อมติดแฮชแท็กลงคลิปชิงเงินล้านได้ทั้ง format ทาง YouTube หรือ TikTok หรือทั้ง 2 ช่องทางก็ได้นะครับ คลิป TikTok ที่มียอดวิวถึง 10,000 วิว และยอดไลค์จำนวน 100 ไลค์หรือคลิป YouTube ที่มียอดวิวถึง 1,000 วิว และยอดไลค์ถึง 50 ไลค์จะได้รับเงินรางวัล 1,000 บาท ต่อ 1 วิดีโอสูงสุด 5,000 บาทต่อ 1 ช่องทางนั่นเองนะครับผม กิจกรรมจะมีขึ้นในระหว่างวันที่ 12 ธันวาจนถึง 25 ธันวา 2566 กันนะครับผมอย่าลืมมาร่วมสนุกกิจกรรมนี้กันด้วยนะครับผมเพราะทาง Arena แจกหนักแจกเต็ม แจกจริงนะครับผมนะก็แจกเป็นล้านนะครับพี่เป็นล้านเลยล่ะพี่